3 2 1
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงของ
การสอบ
การ ใช่วิพากษ์วิจารณ์ GAT PAT กับ7วิชาสามัญ
ใช่
เหี้ยมาก
คะแนนเพิ่งออกมาเมื่อวานค่ะ
ช็อกมาก
ใช่
ช็อกค่ะ
ตอนแรกบอกประกาศ31กับวันที่5อยู่ๆประกาศที่
แต่ว่า วันที่ 30
กับวันที่1
ซึ่ง
ห้องอะอะไรเงี้ยค่ะอยากจะพูด
คะแนน GAT PAT เฟิร์นดูคะแนนตอน 1:30ค่ะ เปิดใน iPhone ค่ะ ไม่ได้นอนด้วยค่ะตื่นเต้นค่ะ
รู้ไหมคะรู้ไหมคะคะแนนคณิตป่วยได้เท่าไหร่ งง
โอเน็ตอวยค่ะ
0ค่ะ
ปรบมือค่ะ
พอดีอวยอะค่ะทำหนีข้อถูกอะค่ะเทพปะเทพปะเทพ ไม่จะบอกว่าอะไรรู้ไหมคะแนนแกะเลวมากมันฆ่าฉัน
มันค่าฉัน
อนาคตของฉันลิบหลี่ลิบหลี่มากนะโบราณคดีไม่รู้จะเข้าได้ไหมแต่ยังไงก็ต้องเข้าให้ได้นะคะ
ขั้นต่ำต้อง 30% ทุกวิชาค่ะแต่ถามว่าพวกเราถึงไหมไม่ถึงค่ะ
เลยแต่วิชาที่ไม่ได้ใช้
เช่นสังคมค่ะคะแนนจะสูงไปไหนถามว่าใช้ไหมไม่ได้ใช้ค่ะใช้อะไร
ภาษาไทยเกิน50มาใช้ไหม
ไม่ใช้ค่ะ
ฟิสิกส์เคมีชีวะเลข
ใช่ค่ะ เหมือนเด็กวะ
ที่อยู่สายวิทย์มานี่ใช้ไหม
ไม่ใช้ค่ะ
ใช้ แต่ไม่ถึง
เดี๋ยวเราต้องไปทำธุระกันนะคะเดี๋ยวมา
โอเค
จบค่ะจบยัง
อ้าว
จบเถอะ
จบค่ะ
โอเคจบ